สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของช่วงครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวในช่วงเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน นะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการยกย้ายราศีของดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อภาพรวมนะครับในครึ่งปีแรกนี้ของปี หกห้า นี้จะมีดาวอะไรกันบ้าง ในช่วงของปีนี้มีการยกย้ายราศีของดวงดาวนะครับมีทั้งหมด สองดวงนะครับก็คือดาวราหูจะโคจรจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในช่วงประมาณวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า ส่วนดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายจากราศีกุมขึ้นไปที่ราศีมีนในช่วงประมาณวันที่ แปด เมษายน สองพันหกสิบห้า นี้นะครับเดินโคจรผิดปกติด้วยคือเสิร์ชการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูอิทธิพลต่อชาวพฤษภลัคนาพฤษภกันบ้างว่าจะมีผลเป็นอย่างไรนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณนะครับก็คือราศี พฤษภมีดาวราหูนั้นโคจรทับลัคนาของคุณอยู่นะครับในช่วงประมาณเดือนมกราถึงเดือนมีนา สามสิบ มีนานี้นะครับราหูกำลังจะออกไปที่ราศีเมษแล้วช่วงแรกก่อนการที่ดาวราหูทับลัคเนี่ยเป็นพินทุบาทตนุลักษ์ได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยแต่ก็ยกเว้นความเป็นนิจก็จริงนะครับแต่ยังไงก็เป็นพินทุบาทบ้างตอนแรกเนี่ยช่วงเม มกราถึง สามสิบ มีนาคุณอาจจะยังมีอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่อาจจะมีความกระอักกระอ่วนกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือมีอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างยังมีความเหมือนแบบมีโมหะจริตอยู่โมหะจริตในที่นี้หมายถึงลักษณะของความลุ่มหลงความอยากนะครับแล้วก็ความคิดต่างๆที่อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ คิดอะไรแล้วค่อนข้างแบบพันตัวตัวเองมากขึ้นหรือทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่หยุดยั้งค่อนข้างที่จะแบบอยากได้อะไรต้องได้รู้สึกเหมือนทำตามอารมณ์ของตัวเองและรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวตนมากขึ้นนะครับแล้วดาวราหูนั้นน่ะมาจากภพเรือนกัมมะเป็นดาวแห่งการกระทำด้วยเมื่อโคจรมาทับลัคเนี่ยแปลว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องมีแนวโน้มทิศทางของการคิดการตัดสินใจการตัดสินใจอะไรโดยใช้อารมณ์นะครับกล้าเสี่ยงกล้าคิดกล้าลองกล้าทำทำในสิ่งที่ไม่ไม่เคยทำก็จะกล้าทำมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยอยู่ในกรอบ อยากจะอยู่นอกกรอบประมาณนั้น แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าดาวราหูนั้นกำลังจะค่อยๆมีการเดินหน้านะครับ จากราศีพฤษภเนี่ยไปราศีเมษช่วงประมาณ สามสิบ มีนา พอ สามสิบ มีนาปุ๊บเนี่ยดาวราหูจะไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนวินาศ วินาศนะหรือวินาศไปร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนวินาศ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภยังต้องระมัดระวัง จะมีความอึดอัดใจน้อยลง แต่คุณต้องพยายามเลือกคบคน แล้วพยายามทำอะไรให้มันชัดเจน เพราะดาวราหูเบียนหลังหลังลัคนาเนี่ยก็ยังเป็นพินทุบาท ราหู สอง สี่ แทรกซ้ำ สิบสอง เรือนที่ สิบสอง ก็คือเรือนวินาศนะนะครับ ทำให้ชาวพฤษภยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้าง ร่วมกับดาวมฤตยู ดาวราหูกับมฤตยูเนี่ยเวลาอยู่ในภพวินาศระมัดระวังภัยจากเบื้องหลัง ถามว่าภัยนี้มาจากอะไร มาจากลักษณะของการเลือกคบคน ถ้าคุณเลือกคบคนผิด คุณจะมีในลักษณะของปัญหาตามมา คนดีๆคบต้องไปคบคนที่เป็นบัณฑิต อย่าไปคบคนที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพล เราต้องระมัดระวังมากๆกับผู้มีอิทธิพลมากๆเลย ทำอะไรอย่าไปยุ่ง อย่าไปข้องเกี่ยว หรืออย่าไปเสวนากับเขามากจนเกินไป อย่าไปร่วมวิบากกรรม เพราะว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีคนเร่งงาน มีชะงักติดหลังประมาณนั้นนะครับ มีโจทย์ที่คอยเร่งงานเราได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวพฤษภนะครับ ไม่ต้องกังวล อันนี้สำหรับคนที่ไปมีปัญหากับผู้มีอิทธิพลนะครับ ในทุกๆด้าน แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอิทธิพล ไม่มีไป ร่วมวิบากกรรม ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ต้องระมัดระวังนิดหน่อย กับในเรื่องของคนที่อาจจะแบบซุบซิบนินทา มีปัญหากับเราบ้างอะไรแบบนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วราหูเนี่ยมาจากภพเรือนกัมมะใช่ไหมครับ กัมมะคือการกระทำ กัมมะคือ อ่า การงาน โคจรไปอยู่ในเรือน ราศีเมษเนี่ยเป็นเทวีโชค แปลว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะครับ กับต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสมีการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะครับ หรือบางคนนะ ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์จะปังมาก แล้วก็ดีมาก ทำงานร่วมกับบริษัทข้ามชาติ บริษัท ต่างประเทศ บริษัทเกี่ยวข้องกับในเรื่องของชาวต่างชาติเนี่ยจะดีมากๆเลย หรือบางคนอาจจะไปทำงานกับ ต่างประ หมายถึงว่าเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือทำงานกับต่างจังหวัดแบบนี้รับเข้าส่งออก ก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภเพราะว่าอย่างที่บอกว่าราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศนะเนาะวินาศแปลว่าต่างประเทศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนั่นแหละก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีหรือทำการค้าในเรื่องของออนไลน์นำเข้าส่งออกเงี้ยปังมากนะครับสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเลยนะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกันบ้างพฤหัสบดีเนี่ยช่วงแรกนะครับโคจรอยู่ในราศีกุมนะอยู่ใน ภพเรือนกัมมะกลางฟ้าเลยเนี่ยแปลว่าคุณจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมมากในช่วงมกราถึงแปดเมษายน นะครับก็จะมีโอกาสในทิศทางที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่ก็ยังมีข้อต้องระมัดระวังอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่า ดาวมรณะก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพเรือนมรณะและมาจากภพเรือนลาภะเข้าเรือนการงานมีโชคมีลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการงานนั้นจะมีโอกาสในการเติบโตพัฒนาแสดงศักยภาพนั้นประสบความสำเร็จที่ดีแต่ว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีนั้นกำลังจะย้ายขึ้นไปนะครับแปดเมษายนขึ้นไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนราภะและมาจากเรือนมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยเต็มช่วงของประมาณมกราถึงมิถุนายนนะครับคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นมีโอกาสได้รับการสนับสนุนมากขึ้นเพราะพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในเรือนราภะใช่ไหมครับราภะเนี่ยเป็นภพเรือนที่ดีนะครับเป็นตำแหน่งสิงหเกณฑ์แปลว่าผู้มีปัญญาจริงๆแล้วอยู่ในช่วงแรกก็เป็นปัสสาวะราศี พฤษภอยู่แล้วนะครับที่พฤหัสบดีอยู่พอเลื่อนขึ้นไปราศีมีนก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีมีโชคมีลาภกับถิ่นแดนไกลอย่างที่บอกไปมีอาจจะได้มรดก พกสกลนะครับมรดกตกทอดมีมรดกในเรื่องของการที่ได้รับสิ่งต่างๆที่ดีแต่หลายคนอาจจะถามว่าถ้าหนูเกิดมาไม่มีมรดกหรือได้มรดกไปแล้วจะแปลว่าอะไร ทีนี้มาฟังกันคนที่ไม่มีมรดกกับคนที่ได้มรดกไปแล้วแปลว่าคุณมีโอกาสได้ลาภได้ผลจากความเสียหายตรงนี้คือ หนึ่ง ได้ดีจากการรับเข้าส่งออกนะครับเป็นกำไรทวีคูณหรือบางคนได้ในลักษณะของการได้ดีจากมรณะแปลว่าการสืบต่อบางทีคุณอาจจะได้แบบการสืบต่อกิจการบางสิ่งบางอย่างกับ คนอื่นก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะได้ดอกเบี้ยนะครับได้ในเรื่องของประกันเวรคืนนะหรือเป็นในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์สิ่งต่างๆ พฤหัสบดีแปลว่าเงินก้อนไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยแปลว่ามีทั้งความฉลาดแล้วก็การเงินที่ดีนะครับมีโชคมีลาภจากการต่อยอดพัฒนาคิดอะไรทำอะไรมีลาภมีผลนะครับแล้วก็มีการแตกแขนงสาขาการขยับขยาย สิ่งต่างๆที่ดีเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้นสำหรับชาวพฤษภนะครับมีโอกาสมีลาภลอยมีลาภแบบฟลุกๆมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแบบเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวพฤษภเนี่ยจะดีมากๆเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่น้องๆนักศึกษาเรียนต่อจะประสบความสำเร็จมีโอกาสสอบเข้าได้นะครับเรียนจบนะบางคนอาจจะมาถามว่าจะมีโอกาสเรียนจบไหมก็มีโอกาสนะมีโอกาสเรียนจบนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะแล้วก็มีโอกาสในการได้งานได้ด้วยนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะใครเปลี่ยนงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่วงเล็บนะครับดาวพฤหัสบดีแปลว่าหนึ่งคุณต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตคุณถึงจะได้ลาภได้ผลนั้นข้อที่สองต้องรู้จักหาความรู้ต่อยอดนะครับแล้วก็รู้จักการเรียนรู้การปรับการพัฒนาศักยภาพตัวเองนะนะครับหรือบางคนอาจจะแบบทำการแบบลงทุนนะครับในเรื่องของสินทรัพย์สิ่งต่างๆคริปโตเคอเรนซีการเงินบิต ต่างๆในเรื่องของหุ้นกองทุนต่างๆจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่ทำประกันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีหรือบางคนได้มรดกตกทอดขายต่อก็ประสบความสำเร็จนะครับบางคนอาจจะขายได้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆกู้ยืมเงินก็ประสบความสำเร็จดีนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะครับไปอยู่ในถิ่นแดนไกลถิ่นอื่นก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับมีทั้งข้อดีเยอะแยะเลยทีนี้เรามาดูดวงสุดท้ายก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรเป็นเกษตรบดีอยู่ในภพสุภะ สุภะแปลว่าการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดการมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ดาว เสาร์เนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งสุภะเนี่ยเป็นเกษตรบดีเนาะจะส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวพฤหัสบดีที่มาจากภพเรือนลาภะแล้วก็เรือนมรณะบางคนอาจจะมีความกดดันจากเจ้านายบ้างนะครับคือเจ้านายช่วยเหลือดีนะแต่เขาก็จะคาดหวังกับเรานะครับหรือกดดันกับเราการทำยอดสิ่งต่างๆเราอาจจะรู้สึกว่าทำได้นะแต่รู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนแบบต้องขยันทำผลงานทำ โอ ที นะครับอยากหยุดก็ไม่ได้หยุดก็ต้องทำงาน โอ ที เพิ่มเติมมีลาภมีผลที่ดีมีการทำ โอ ที มันก็เป็นเงินทบต้นต่างๆที่ดีใช่ไหมครับเงินมันงอกเงยขึ้นมาแต่เรารู้สึกเหมือนเหนื่อยอะนะครับเรารู้สึกกดดันเนี่ยงานเยอะไงสมมาที่เราแบบเนี้ยอะไรประมาณนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องแบบพยายาม เขาเรียกว่าผ่านพ้นปัญหาไปสักนิดหนึ่งในช่วง แปด เมษายนนะครับแล้วก็คุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเติบโตการพัฒนาสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จมีโอกาสในเรื่องของการ ได้ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนที่ดีจากภพเรือนสุภะอย่างที่บอกว่าใครจะเรียนต่อก็จะประสบความสำเร็จใครสอบแข่งขันก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการสอบแข่งขันนั้น มีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยบางทีแล้วเราอาจจะมีการวางแผนนะครับหรือวางแผนสิ่งต่างๆที่แบบมีความคาดหวังในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับหรือโชคลาภสิ่งต่างๆเราอาจจะมีความคาดหวังตรงนี้พอสมควรดังนั้นแล้วเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอกาสสิ่งดีๆของคุณมาถึงแล้วแต่คุณก็ยังคงต้องระมัดระวังในบางส่วนที่พูดไปข้างต้นด้วยว่า ในเรื่องของดาวราหูเอ่ยเรื่องของดาวเสาร์ที่ส่งกระแสถึงดาวพฤหัสบดีบ้างแต่ดาวพฤหัสบดีนั้นยืนพื้นยืนหนึ่งเลยดีนะครับกับในเรื่องของลาภผลรายได้สิ่งต่างๆการเปลี่ยนแปลงมรดกสิ่งต่างๆที่ดีลาภผลของการ ที่ตัวคุณได้ลงทุนเอาไว้ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับงอกเงยประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มันอาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่วาสนาบุญของตัวคุณเองในดวงของชะตาบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ